คนค้นดวงย่อยฮวงจุ้ยให้เป็นเรื่องง่ายด้วยตัวคุณเองครับ วันนี้คนค้นดวงครับจะมาแนะนำในเรื่องของเทศกาลถือศีลกินเจนะครับสำหรับสิบสองนักษัตรในเรื่องของการเลือกอาหารเจนะครับเพื่อมารับประทานเพื่อเสริมสิริมงคลนะครับ ปีชวด สำหรับนักษัตรปีชวดนะครับเป็นธาตุน้ำนะครับควรทานอาหารที่เน้นผักใบเขียวฮะเสริมด้วยแป้งโปรตีนแต่ก็ควรพึงระวังนะครับเนื่องจากกลูเตนในแป้งจะทำให้เกิดลมในกระเพาะส่วนการทำบุญเสริมดวงนะครับก็เป็นการบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยครับ ปีฉลู เน้นไปที่การทานผักใบเขียวและผักที่มีสีขาวอย่างหัวไชเท้าฟักยอดผักต่างๆครับ ส่วนการทำบุญเสริมดวงก็เน้นไปที่การบริจาคด้านอสังหาริมทรัพย์ครับเช่นซื้อที่ดินซื้อทรายเพื่อสาธารณกุศลให้กับวัดบริจาคตามโรงเรียนโรงพยาบาลต่างๆปีขาน เน้นทานอาหารที่เป็นผักต่างๆครับทั้งผักกระเฉดคะน้าผักสีเหลืองอย่างฟักทองผักต่างๆทำให้สุกนะครับไม่ว่าจะเป็นการนึ่งการต้มนะครับส่วนการทำบุญครับก็ไปทำกับวัดโดยตรงนะฮะโดยการบริจาคดินบริจาคทรายต่างๆครับ ปีเถาะ เน้นทานผักใบเขียวสีทองครับอย่างฟักทองพริกหวานแครอทมะเขือเทศแล้วก็เสริมด้วยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตครับ ทำบุญเสริมดวงโดยการถวายภัตตาหารพระครับ ปีมะโรง ให้ทำบุญกับไทสวยเอียนะครับเพื่อส่งเสริมดวงแล้วก็แก้เคล็ดเน้นทำบุญกับผู้ที่ป่วยกระทันหันครับกับมูลนิธิที่ช่วยเหลือคนต่างๆส่วนอาหารก็เน้นธัญพืชห้าสีครับ ปีมะเสง เน้นทานอาหารสีส้มแดงและปรุงสุกและทำบุญกับคนชราครับเลี้ยงอาหารเด็กก็จะเป็นการเสริมความมงคลให้กับตัวเองครับ ปีมะเมีย ทานอาหารที่ให้พลังงานคาร์โบไฮเดรตนะครับเสริมด้วยอาหารที่ให้โปรตีน ส่วนการทำบุญนะครับก็เน้นการให้ความรู้ให้ทุนการศึกษาแก่เด็กพระภิกษุสงฆ์สามเณรครับ ปีมะแม เน้นทานอาหารที่มีสีขาวสีทองที่ขาดไม่ได้เลยครับคือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลูกเดือยข้าวฟ่างถั่วข้าวโดยเฉพาะของหวานน้ำตาลแต่ก็ต้องระวังอาหารรสจัดจ้านไว้ด้วยนะครับ ปีวอก เน้นไปที่ผลไม้ทุกชนิดเลยครับโดยเฉพาะส้มสับปะรดกล้วยจะดีต่อสุขภาพครับทานขนมเสริมพลังอย่างขนมตุ๊บตับก็ได้นะครับหรือเป็นขนมเปี๊ยะ พวกธัญพืชต่างๆก็ได้ครับ การทำบุญก็คือไปปล่อยนกปล่อยปลานะครับช่วยชีวิตสัตว์นะครับหรือบริจาคต่างๆเพื่อช่วยชีวิตสัตว์ ปีระกา ควรทานอาหารที่เป็นพวกเมล็ดธัญพืชทั้งหมดครับที่ผ่านการทำให้สุกครับไม่ว่าจะเป็นการต้มการนึ่งส่วนการทำบุญก็เน้นการทำบุญกับผู้พิการทางสายตาครับ ปีจอ เน้นทานเห็ดทุกชนิดเลยครับเช่นพวกเห็ดหอมเห็ดนางฟ้ารวมไปถึงแปะก๊วยแล้วก็ทำบุญกับผู้พิการทางสมองครับ ปีกุล ทานพวกก๋วยจั๊บข้าวยำต่างๆครับเน้นทานผักสีขาวสีส้มอย่างแครอทกะหล่ำปีจับฉ่ายนะครับการทำบุญก็สามารถทำบุญบริจาคสงเคราะห์ผู้ยากไร้ต่างๆได้ครับ โชคดีมีเงินใช้ปลอดโรคปลอดภัยครับ